ติธรรมในอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จัดกิจกรรมจิตอาสา ราชทัณฑ์ร่วมใจมอบของขวัญปีใหม่ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่บริเวณศาลจังหวัดฝาง นางชลิตาศรีสง่าเพชรนิน ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เปิดกิจกรรมจิตอาสา ราชทัณฑ์ร่วมใจมอบของขวัญปีใหม่ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงยุติธรรม เจ้าหน้าที่ ร่วมช่วยเหลือสังคม กิจกรรมช่างอาสาสร้างสุข บริการสังคมด้วยช่างผู้ต้องราชทัณฑ์กิจกรรมลดราคาผลิตภัณฑ์และบริการราชทัณฑ์และกิจกรรมเยี่ยมญาติใกล้ชิดค่ะ
กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อสนองนโยบายของกระทรวงยุติธรรมและกรมราชทัณฑ์ในการมอบของขวัญปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ให้แก่ประชาชนผ่านกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ที่มุ่งเน้นการคืนคนดีสู่สังคม โดยมีกำหนดการดำเนินกิจกรรมพร้อมกันทั่วประเทศระหว่างวันที่ หนึ่ง ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ